อัปเดต สิบอันดับโลกนักแบดมินตันชายเดี่ยว ฉือยู่ฉี มือหนึ่งของโลก คะแนนสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบเจ็ด วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ ขยับขึ้นหนึ่งอันดับ มาอยู่มือสองของโลก คะแนนสะสม เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า อันเดรสแอนทอนเซน ลงหนึ่งอันดับ ไปอยู่มือสามของโลก คะแนนสะสม เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสาม หลี่ชื่อเฟิง มือสี่ของโลก คะแนนสะสม แปดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด โจนาธานคริสตี้ ขึ้นหนึ่งอันดับ มาอยู่ที่มือห้าของโลก คะแนนสะสม แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ โจเทียนเฉิน ลงหนึ่งอันดับ ไปอยู่มือหกของโลก คะแนนสะสม แปดหมื่นหกร้อยสิบเก้า อเล็กซ์ลาเนีย มือเจ็ดของโลก คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นห้าร้อยสิบเอ็ด คริสโตโปปอฟ มือแปดของโลก คะแนนสะสม หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ โลเคียนยิว มือเก้าของโลก คะแนนสะสม หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้า โคไดนาโรกะ ขยับขึ้นหนึ่งอันดับ มาอยู่ที่มือสิบของโลก คะแนนสะสม หกหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่